สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายครับมื้อนี้ผมย่างไปพ้อปลาอยู่ตลาดครับมันเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บครับมันเป็นปลากดน้อยนั่นล่ะครับพี่น้องผมก็เลยซื้อมาครับซื้อมาในราคาร้อยหนึ่งครับก็ได้หลายอยู่ครับมาฮอดแล้วครับผมก็สิมาทำความสะอาดนั่นล่ะครับโดยการคั่วเอาไส้เอาขี้มันออกครับพี่น้องแล้วก็ตัดเงียงมันครับ <laughs> ผู้ใดเคยถูกปักบ่ครับตอนน้อยๆผมเคยถูกปักเก็บบักอย่างคักเลยแยงมาเท่าซุมื้อนี่ล่ะครับพี่น้องเฮ็ดจั่งใดต้องระมัดระวังล่ะพอแต่คั่วเสร็จแล้วครับผมก็สิมาเก็บหอมครับหอมผมก็ปลูกไว้นี่ล่ะครับพี่น้องพอได้กินอยู่ถึงมันสิบ่ใหญ่บ่งามครับแต่ว่ามันก็พอได้ใช้ได้เดะล่ะแล้วก็บ่แม่นว่าใช้ได้แค่เที่ยเดียวเดะครับมันใช้ได้หลายเที่ยนะครับตัดใบมันออกก็ไปเสียบไปใส่น้ำคือเก่าครับพี่น้องยามนั้นเดี๋ยวมันก็โป่งขึ้นมาอีกคือเก่าเนาะครับ <laughs> เฮ็ดประหยัดประหยัดแบบนี้ล่ะครับพี่น้องใช้งานได้โดนดีผมมักแล้วอีกอย่างครับอันที่ผมเอามาปลูกไว้นั่นนะกับผมไปซื้อหอมแดงมาครับพี่น้องแล้วบัดทีนี้หอมแดงของผมมันสิเหี่ยวมันสิเน่าครับมันก็เลยออกหากมาผมเห็นผมก็เลยมาสับใส่น้ำไว้ก็ใส่ได้เสย <laughs> นี่แหละครับเวลาน้ำเบิดก็แค่เติมน้ำเข้าไปครับแล้วมันก็โป่งขึ้นมาคือเก่านั่นแหละครับเอาละครับพี่น้องบัดทีนี้ก็สิมาเฮ็ดกับคงกับข้าวครับทุกอย่างผมก็เตรียมไว้แล้วครับอย่างแรกก็สิมาหั่นตะไคร้ครับเพื่อสิเอาไปปั้นนั่นแหละครับพี่น้องตามด้วยข่าครับหั่นคือกันเลยครับต่อมาก็หอมต้นที่ผมไปเก็บอยู่หลังบ้านนั่นแหละครับมาแล้วก็สิมาหั่นนั่นแหละครับเฮ็ดเป็นชิ้นยาวๆแหน่จักหน่อยครับพี่น้องหลังจากนั้นก็ทุบหอมแดงนั่นละต่อมาก็สิมาปั่นบัดนี้มาปั่นบักพริกบักพายแต่ว่าบักพริกบ่ทันได้ใส่ดอกครับรอปั่นทีหลังบ่ให้มันมุ่นนั่นนะ <laughs> จากนั้นก็สิมาเด็ดผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักนั่นล่ะครับพี่น้องแฮ่งใส่หลายมันแฮ่งสิหอมหลายนั่นล่ะมื้อนี้ก็สิมาแกงปลาแซ่บๆให้พี่ให้น้องเบิ่งนั่นล่ะครับพอแต่ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็สิมาค้างน้ำใส่บักขามใส่ข่าตะไคร้ใบบักกูดที่ผมเฮ็ดว่างหันล่ะครับพี่น้องแล้วก็ตามด้วยหอมแดงของผมแล้วก็ปลาแดกครับแล้วก็ข้าวคั่วนั่นล่ะครับลงไปจากนั้นพอน้ำมันร้อนได้ที่แล้วครับเราก็ใส่ปลาของเราลงไปเลยครับปลานี่ก็สิเป็นปลากดล่ะครับแล้วก็มาปรุงใส่ผงชูรสรสดีเข้าไปครับแล้วก็โคเล่โคเล่จักหน่อยครับให้มันเข้ากันครับแล้วก็ทิ่มผักกระแยงลงบัดที่นี่พี่น้องแซ่บแซ่บก็แล้วกันครับบ้านๆครับต่อมาก็สิมาใส่หอมของผมนั่นล่ะครับแล้วๆก็มาใส่ผักอีตูหรือว่าใบแมงลักนั่นล่ะครับพี่น้องก็คนๆโคเล่โคเล่จักหน่อยครับให้กลิ่นมันออกหอมเป็นตาหน่ายครับสูตรสูตรบ้านๆครับคันเฮ็ดบ่ถูกอิหยังก็ขอโทษไปก่อนเด้อครับพี่น้องเพราะว่าผมเฮ็ดกับข้าวในสไตล์ของเจ้าของครับบ่ได้เลียนแบบผู้ใดครับพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อครับ
สูตร หอม นี้